อันนี้รถไฟใต้ดินเขาสร้างแล้ว พาเด็กน้อยมาเบิ่งรถไฟใต้ดิน เมืองที่ม่อนอยู่เขาก็สร้างแล้ว สร้างตั้งแต่โมเมอยู่ในท้องม่อนน่ะนะ ใช้เวลาสร้าง 11 ปี เบิ่งเด้อ รถไฟใต้ดิน แต่ก่อนแล่นอยู่เทิงๆ บ่ล่ะ รถรางบ่ล่ะ ตอนนี้อยู่ใต้ดินแล้ว <laughs> พาเด็กน้อยมาเบิ่งครั้งแรก ขี่ครั้งแรก มาจากบ้านเลยโดยเฉพาะเลย <laughs> ความรู้สึกเป็นไงนะทิชา เราลองดูมันจะไปสถานีต่อไปนะคะ
เขาจะออก
Kronenplatz.
Kronenplatz อ่ะ เมื่อกี้ดูแล้วกระโทนะ มาจาก
เราต้องฟังเสียงจริงเพราะเราไม่เห็นข้างนอกได้แล้ว
อือฮึ เราต้องฟังเสียงเองใช่ไหมคะ ว่าถึงไหนใช่ไหมคะ ว้า ถึงแล้วค่ะ
ไม่ชอบ
ว้า อันนี้ป้ายต่อมา ป้ายหน้าก็เป็นหม่องที่ม่อนเฮ็ดงานแล้ว ก็รถรางขี่เทิงๆ บ่ล่ะ อันนี้เพื่อบ่ให้รถติดเขาขี่ข้างล่าง สร้าง 11 ปี ใช้เวลาการสร้าง 11 ปี รถไฟใต้ดิน 12 ปีใช่ไหมคะ รวมทุกอย่างเกือบๆ เนาะ แต่จริงก็ 11 ปี หนูอยู่ในท้องแม่ อ่ะ 12 ใช่ๆ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะนาทิชา <laughs> จอยเป็นไดนะคะลูก ชอบไหมคะ เป็นไงคะ ชอบไหม ชอบใช่ไหมคะ มาจากบ้านมาเบิ่งโดยเฉพาะเลย <laughs> เด็กน้อย ขี่มาจากบ้านเลยใช่ไหม มาเฮ็ดหยังปกติมานั่งขี่รถไฟซื่อๆ แล้วก็ขี่กลับ
นี่ไม่เป็นแล้ว
มันเป็นไง อันนี้เป็นอุโมงค์ มันก็มันไม่มีสีมีอะไรเนาะ เราก็มองอะไรไม่เห็นใช่ไหมคะ
เนี่ยมันไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
ออกไปข้างนอกแล้ว
ถ้านี่นอกไอ้เนี่ยตรงร้านป้ายูไงคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นข้างบน อีกป้ายหนึ่งนะคะ
Ah, ja, ja.
Marktplatz.
Marktplatz, oh Gott, da noch eine.
Marktplatz เมื่อกี้เป็น Kronenplatz เหรอคะ อันนี้ Marktplatz แล้วก็ Europaplatz แล้วก็เสร็จ
อ๋อ แม่ตัวนี้ค่ะ สวยมาก ทำไมตัวนี้เห็นเลย
นี่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
Also musst du in der U-Bahn umsteigen oder fährst du oben, wo du dann
ได้ ว้าว เราลงป้ายหน้าใช่ไหมคะ เป็นสิล่ะ U-Bahn
ก็มีแบบนี้ด้วย
มีโฆษณาอย่างนี้ใช่ไหม
แบบนั้นด้วย
อือฮึ มีไฟใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ U-Bahn
โอเค
โอเคเนาะ แม่ปิดนะคะ จุ๊บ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 